สีสันน่ากินมากเลยครับ กลิ่นหอมหอม เนื้อด้านในกรอบนอกนุ่มในแบบนี้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยซอสปรุงรสครับ พริกไทยดำครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะครับ เพิ่มสีสันของไก่ครับ เวลาทอดครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ หมักไก่ไว้นะครับ สามสิบ นาทีครับ ก่อนทอดนะครับ คลุกด้วยแป้งทอดกรอบครับ โอเคแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ตั้งน้ำมันให้เดือดนะครับ ให้ร้อนเลยครับ ได้ที่แล้วนะครับ จัดใส่ลงไปเลยครับ ทอดไก่นะครับ ต้องให้น้ำมันร้อนเต็มที่เลยนะครับ ไก่จะได้ไม่ติดกันนะครับ เวลาทอด สีสันน่ากินมากเลยครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ กลิ่นก็หอมหอมครับ นี่ครับ สีสันสวยมากเลยครับ โอเคได้ที่แล้วนะครับ ตักสะเด็ดน้ำมันเลยครับ นี่ครับ กรอบนอกนุ่มในแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยครับ น่ากินไหมครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ